สวัสดีค่ะวุ่นเรื่องวายมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะวุ่นเรื่องวาย
รายการที่จะพูดคุยเมาท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับวายนะคะเรื่องที่ชอบสนใจหรืออยากจะพูดถึงค่ะ
yeah อือหือ
วันนี้ค่ะ เราจะมาส่องโมเมนต์คู่ฝ้ายโยโกะค่ะทุกคนเย้
อื ม
เป็น EP 2 แล้ว
อืม
แต่พี่จำไม่ได้ว่า EP แรกพี่ดูกับใครแต่ยุ้ยบอกยุ้ยไม่เคยดูใช่ปะ
ใช่
แปลว่าสงสัยพี่ดูคนเดียวมั้ง EP แรกอะ
อาจจะใช่
ขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนดูเยอะแล้วงงแล้วเนี่ย
ไม่เคยดูคู่นี้เลย
ใช่คู่นี้เป็นคู่ที่แบบว่า
อือหือ
เรียกว่ายอดวุ่นเรื่องวายเนี่ยพอลงปุ๊บคนดูเยอะมาก แล้วก็แบบก็ทำตามสัญญาว่า
โอ้
EP 2 จะมาเร็วขึ้นทุกคนอาจจะสงสัยว่านี่เร็วแล้วหรอจะบอกว่าเร็วแล้ว
อืม
เร็วสุดแล้วเท่าที่เคยทำ EP 2 มา
เพราะว่าคิวตอนนี้ก็ยาวเหยียดใช่ไหม
ใช่ ใช่คือบอกเลยว่าตั้งใจแบบว่าเอามาปิดแบบเป็นคู่แบบว่าสุดท้ายของปีเลย
อืม อืม
นะคะทุกคนก็ตั้งใจเลย
เรื่องนี้พี่ขายหน่อยว่าเขาเริ่มเล่นมาจากเรื่องอะไร
คือเขาว่ามีซีรีส์ชื่อ BlankTheSeries ใช่ปะซึ่งพวกเราก็ไม่ได้
อือหือ
react นั่นแหละอย่างที่ทุกคนรู้กัน
อืม
แต่ว่าก็เห็นโมเมนต์อยู่น่ารักดี
อืมโอเค
เดี๋ยวยุ้ยลองไปเรียนรู้ละกันเป็นแบบว่ามีแบบความเป็นพี่กับน้องๆ
ได้เลย
แบบน้องน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไปงั้นเราไปดูกันแต่ว่าก่อนไปจ้า
ได้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราเลยนะคะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะ ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราค่ะ ไปค่ะไปดูกัน
ครับผม เห็นคลิปแรกก็คือรู้เลยคนไหนฝ้ายคนไหนโยโกะ
<laughs> รู้เลยใช่ปะมันชัด
ใช่
มันชัดอะค่ะ
อืม
เหมือนพี่โยไหม
โยโกะอายุน้อยกว่าใช่ไหม
ก็มันน่ารักมันเหมือนเคียว
ใช่
อืม น่ารักอ่ะ
อืม
อืม
ไม่เหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนเลี้ยงน้องหมา
จริงคนละครึ่งนึงของพี่ไปเลยอะ
เออเลี้ยงแมวเลี้ยงแมว
เออ เลี้ยงแมวแมวดีกว่า
อืมโยโกะเขาอ่อนมาก
เนาะ
อายุห่างกันเยอะใช่ไหม
น่าจะเยอะอยู่นะพี่ก็ลืมอายุแต่น่าจะเยอะอยู่
อืม ไม่กอดไม่กอด
บุกดิกมากอ่ะ
อืม จริง ส่วนสูงส่วนสูงก็ดี เออ
เป็นอีกคู่ที่แบบว่าแฟนๆแบบส่งคลิปมาให้เราเยอะมาก
อื
นี่ไง
ม
เหมือนกัน
ก็อันนี้ของโยไม่ใช่เหรอ
นี่ค่ะพี่ฝ้ายไงทุกคนน่ารักไหมอันนี้ของโย
อันนี้โยโกะ give it to me.
อืม
ต้องด้านนี้ อันนี้น่ารักกว่า
แต่ว่ามันเก่าแล้ว
แล้วจะเปลี่ยนสติกเกอร์ให้นะ
อะ มันเก่าแล้ว
แล้วจะเปลี่ยนสติกเกอร์ให้นะ
มันลองใช้มานานมากแล้ว
เหมือนแฟนใช้ชีวิต
แล้วก็นะสองพัน
ยึดฉันมากเลยอะ
แล้วแฟนชอบ
แต่ว่ามัน
ใช้เถอะ
เข้าใหม่ตามทันด้วยเสียงสองเสียงสามคือ
ใช้มานาน
ดูแล้วมันน่ารักอ่ะ
ใช้เถอะ ซื้อให้ใหม่นะ
สติกเกอร์มันลอกแล้ว
แล้วจะเปลี่ยนสติกเกอร์ให้ จะเปลี่ยนสติกเกอร์ให้
อะไร
จะไปซื้อให้ใหม่ รูปดอกทานตะวันและรูปหน้าอยู่
เขาแบบมุ้งมิ้งกันมากเลยอะ
จริง
แล้วจะเอาหน้าตัวเองมาติดไว้ที่ power bank ของพี่เพื่อ
ความน่ารัก
เนี่ยถามไปยิ้มไปจ้ะ
อืม
กดบัตรคืออะไรเหรอคะ กดบัตรคือยังไงนะคะ
เฮ้ยผมแดงเลยดิ
พอดีเมื่อเช้า
ผมจริงปะ
เห็นใน X บอกว่า
น่าจะใช่
เหมือนจริงนะ
น้องโยแย่งกดบัตร แย่งแปลว่าอะไรเหรอคะ
ไม่รู้ล่ะ แต่น่าจะใช่ผมจริงนะ
เฮ้ย
แต่แดงมาก
บ้าแย่จริง อ่ะคุณพี่กดกันไม่ทันเหรอคะ คือไม่เคยเกิด situation นั้นขึ้นเลย
มันน่าโดนตีนะอย่างเงี้ยฮะ
นี่มันทำยังไงนะคะแบบ
ยู
ตายละ จะกดไม่ค่อยเป็นเลย กดไม่ทันแปลว่าอะไร
เขาเสียใจอยู่ไปขิงเขาทำไม
อ่ะเอาใหม่ เสียใจด้วยนะคะ
หนักกว่าเดิมอีก
โยรู้ไงว่าโยไม่ค่อยเข้าใจความ
เสียใจได้นะคะ
กำลังมองว่าเสื้อคล้ายของยุ้ย
รู้สึกของคนอื่นเท่าไหร่ในด้านแบบการกดบัตรไม่ทัน
อ้าวเออจริงด้วย
แบบไม่เคยพบเจอของ
พูดแบบนี้ทำไมอะ
ไม่คือหนูต้องขอโทษด้วยหนูแบบ ค่อนข้างไม่เข้าใจความรู้สึกนั้นเท่าไหร่อะค่ะ ยากนะคะ ในการกดบัตรงานพี่ฝ้ายไม่ทันอะ ก็คงยากแหละค่ะ
เขามาหวาน
ขิงเวอร์
เขา
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
มาหวานใส่เรากัน
นี่มันเรื่องปกติอะค่ะที่
ขิงแฟนคลับแล้วหนึ่ง
อืม
จะมีอยู่แล้ว <laughs> แย่งแปลว่าอะไรคะ เฮ้ยเวลาอะไรที่เป็นของเราอยู่แล้ว เราต้องใช้คำว่าแย่ง
เออ เอะอะกอดเอะอะโอบจริงๆเลย
เออ
โอ้ยโอ้ยพี่ไอคิวชนกันแล้วอะ
เออแล้วคุณก็ชอบแบบว่า skinship กันเนาะ
เนาะนึกถึงหมีโคอาล่าเกาะไม้ไผ่อะ
เออ
โคตรน่ารักเลย
จริงแล้วแบบได้กอดได้โอบแล้วห้ามปล่อยด้วยนะ
<laughs> ใช่
ทำไมให้ของทันตะวันนะ
มาค่ะจังหวัด
ตลกอีกแล้ว ให้เลือกไปเลย
กอดเขาได้ไหม
ทำไมให้ของทันตะวันนะ
ว่า
พิราบพิราบ
คืออะไรอ่ะตอนตะวันคือเป็นสัญลักษณ์เขาเหรอ
ไม่รู้
อืม
ยูพี่เคยดูหนึ่งครั้งแต่พี่ก็ <laughs> ยังไม่เก่งเท่าไหร่
โอเค เดี๋ยวให้แฟนคลับมาตอบ
ตอบด้วยนะคะ
กอดเขาได้ไหม
You need to let each other try
อนิเมะต่างประเทศ เนี่ย
the food. So go ahead.
And we're going to ask you how you
ใช่ ต้องรอดูไม่ spoil ไม่ spoil ไม่ spoil
<laughs>
ค่ะขอบคุณนะคะ วันนี้หนูแต่งหน้าสวยมากเลย
ตั้งแต่อันหนึ่งเข้ามาในชีวิตเขา
วันเนี้ย
ใจเขามัน
แต่งหน้าด้วยเหรอ
แต่ว่ามีคนทำเลอะด้วยแต่ว่ามีคนทำเลอะด้วย
เดีย
แค่ความรู้สึกของเราสอง
อะไร เธอนั่นแหละ เป็นคนทำเอง
Yes too.
นี่ไงแม่พี่จะพาคู่ไปเดทที่ไหน ใช่ ทำไมล่ะคะไปเดทที่บ้านมันมีอะไรหรอ
เออ ก็พาไปรู้จักญาติเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็เปล่า นั่งซักไกลเวที
<laughs>
ซูมจนสั่นเลยสิ
พกเมียมาด้วย
เออ ร้องไม่เดียวกันเลยดิ
เอ
เอ้ยเออ
อ ตามคำขอตามคำขอ
วาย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 มือมือมือ
ชัดเจน และส่วนสูงโอเคมากแล้วพอดีมากเลย
ถูก ขนาดโยโกะใส่ส้นสูงแล้วนะ คือแบบเป็นส่วนสูงที่น่ารักอะ ว้าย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  มือโอบรอบอะทำไงดีครับ ฟินครับฟินฟิน
แล้วแบบว่านี
รอบเลยครับรอบ่เลย
Give it up one more time for Vi and Yoko.
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรนิดหน่อยเอง
จังหวะยาย
อุ้ย สปาร์ครักเลย รักเลยไง สวยไง
ของฉันจ้ะ
ว้าย
ของฉันจ้ะ
เออของฉันจ้ะ
ของฉันจ้า
โอ้โห
เขาแบบว่าชิดมาก นั่งตักกันเลย
มันเหมือนสีกันมาก
เหมือนมาก
โคตรเหมือน อืม
ถ้าคู่เนี้ยถ้าวันไหนไม่เห็นเขาเกาะกันแปลว่าเขางอนกัน
แปลกเออแปลว่าแปลก ไม่แน่แต่งอนแบบนี้ได้ แต่หน้าแบบ
หน้าแบบว่างอนแต่เขาแตะเนี่ย
<laughs> ใช่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อื
ของโยก็คือเหมือนกันตรงที่ถ้าเราชอบใครสักคนเนี่ย เราไม่เคยพลาด เพราะว่าเราจีบติดเสมอ
อ่า
รักคุณก็ให้แล้ว
เอาเขินค่ะ
ไปไม่ถูก
พี่ฝ้ายเขิน
หนาวจริงหนาวจริง
เนี่ยแฟนคลับไทยใช่ปะ
อ๋อนี่เป็นคำไทย
ใช่ character ก็คือแบบชัดเจนมาก
ชัดตะโกน แต่น้องดูจะติดแบบไอ้นี่นะติด skinship
อืม
สีที่เราใช้เนี่ยเป็นสีอะไรเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนั้นเลยนะคะทีมงาน
พี่ฝ้ายเขาแบบว่า
โอเค เดี๋ยวเราให้เวลาผู้โชคดี
อืมเท่มาก เหมือนหลุดออกมาจากนิยาย
อืม
feel แบบว่า
คือยิ่งหน้าแบบนิ่งๆยิ่งแบบว่าอุ๊ย
เออ
ตีโคตรเท่เลยครับ
ดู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  อะไรกันครับเนี่ย
นี่มันภาพนิยายที่เราอ่าน
โอ้ my god
ว้าว
เหมือนนิยายที่เราอ่านเลยอะ
เราจะพูดแบบชัดๆเลยนะ really clearly เลยนะ clearly เลย Thai accent คือ
เขาเป็นแฟนกัน
ไม่แน่
เออ
She's mine
แอบสาววายสาววายไม่ต้องชิปแล้วเนี่ยเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หมายที่แปลว่า
หมายถึงพี่ไมค์เหรอคะ
อ่า
ว้ายว้าย เพื่อนฮอปอยู่ปะ
<laughs> จริง
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่า รู้แค่จับหน้าน้องเฉย
ต่อไปจะเป็น Top Spender ลำดับที่
บายบาย
4 นะคะ
บังเหรอ
แล้วก็
Next is Top Spender number 4 接下来是4号的Top Spender。
แกล้งกันเหรอ
อืม
เหมือนแบบว่าเอ๊ะฝ้ายบายบายแฟนคลับแล้วน้องอยากออนหรือเปล่า โอ้ย รู้แล้วล่ะครับว่ารักกัน เออ
เออ เออ และเอวน้องโคตรเข้าล็อกมือพี่ฝ้ายอ่ะ
อืม ใช่ คือเอวเล็กมากออกอบรอบ
ใช่เอวเลย
ยังไม่หยุด อันนี้เพิ่งมาเพิ่งมา
ไม่รู้อะแต่รู้ว่าแฟนคลับส่งคลิปให้ตลอด ทีมเราก็น่าจะ save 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 ไว้อะพี่ว่า
น้องขี้หนาว
ผมเลย
ก็เลยต้อง
หนูไม่ได้
อุ้ย
กอดกัน
ขี้หวงขนาดนั้นหมายถึงว่า
จริง
หนูไม่ได้ห่วงหนูไม่ได้เป็นอะไรเลยหนูปกติดีเลย
อ่ะพี่วางรางวัลก่อนพี่ โอเคค่ะ
ถ้าไม่ใช่ถ้าเป็นงานปีที่แล้วนี่ฮาเลยนะ
ไม่เลยโยเป็นเด็กปกติค่ะ
ไม่งานนี้เพิ่งมีปีแรก
ใช่
อืม เอะ
เป็นคริสต์มาสปีแรกด้วยกันไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่
เออ
ฮะ
ยังไงซิ เราอยู่กันมากี่ปีแล้ว ยังไงซิ
ใช่ปีที่แล้วปีที่แล้ว
เออ
เราไปคาเฟ่ด้วยกันมา
ทันไหมทันไหมได้ไหม
งอนแน่กลับบ้านไปมีเคลียร์
จริง พี่จำได้โถไปพี่แกล้งไปงั้นล่ะ
จริง โอ้พี่แกล้งไปงั้นแหละไม่จริงเลย
พี่แกล้งกันละ
ตอนแรกเกือบรอดแล้วพอตอบอย่างนั้นเนี่ย
แปลก
กลับบ้านไปมีเคลียร์
ได้ค่ะได้ <laughs> เอาหมายถึง
แฟนขอมาจ้องตาพี่ฝ้ายอย่างนี้ได้ไหม
แค่คิดว่าจ้องไหวก็ลองดู
พี่ฝ้ายยังไงดีคะ ใช่ค่ะ อย่างที่ตอบมาเลยค่ะ เราไม่สู้เลยเหรอคะพี่ฝ้ายเรา ฝ้ายก็สู้อยู่ตลอด
ทำไมเขามีมวลความเขินอะไรบางอย่าง
ไม่ไหวหรอไม่
ๆอืมจริง
ก็นั่นแหละค่ะ หันไปมองในออนคู่ ก็
แอบคบกันชัวร์
ค่ะไม่อยากมีปัญหา ไม่อยากมีปัญหาว่ะ
เดี๋ยวนี้ก็พี่ฝ้ายไม่มีแล้วเนาะไม่ได้มีใครรู้จักใหม่ๆเออใช่ใช่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะ
ไม่มี ไม่มีค่ะไม่มี ไม่ค่อยมีเพื่อนใหม่
ไม่ค่อยมีเพื่อนใหม่แล้วช่วงนี้ใช่
ไม่มีเพื่อนค่ะ พี่สนใจเป็นเพื่อนหนูไหม
อืม
ไม่ขี้ห่วงเหรอ
ไม่เลยโยเป็นเด็กปกติค่ะ
ใช่
จบแล้วตายแล้ว
อ้าวกำลังตั้งใจดู
เป็นไงบ้างยุ้ย
น่ารัก
ประสบการณ์ครั้งแรก
พอ มาดูอ่ะมันรู้สึกแบบเอ้ยคู่นี้เขาแบบเรียวมากเลยอ่ะ
พี่ดูแล้วพี่รู้สึกเหมือนพี่ดูนิยายแบบ
ใช่
อ่านนิยายแบบ
เหมือนแบบเป็นไทป์ที่เราอ่านจากในนิยายมา
ใช่ใช่ใช่
ยิ่งแบบว่าอ่ะฝ้ายแบบเป็นสาวคูลเท่ตัวแบบว่า
เท่
ต่างกันนิดนึงซบได้พอดีอะไรอย่างเงี้ย
สูงกว่าเออ เออ คือลงล็อกอะทุกคนเข้าใจปะ
เออมันใช่อะ
เนาะล็อกทั้งความสูงทั้งความมือเอว
เออ เอออบรอบเลยงงไปหมด
มันลงล็อก เออ แล้วคือเขาอะใกล้ชิดกันมากในเวที่แบบว่ามันเหมือนเป็นปกติอะ
อืม ใช่
พอดูคลิปคือแบบอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยคือปกติอะปกติมากอะ
จริงจริงจริง อืมเหมือนเขาแบบว่าใช้ชีวิตประจำวันแบบว่าทุกวันถ้าเจอกันก็คือต้องได้ซบต้องได้อะไรอ่ะเออ
ใช่ ก็คือถือว่าเป็นการปิดปีที่หวาน
มาก
ปิดปี2600อ่ะ 2567
สองห้าหกเจ็ดโอเค
2567ที่หวานมาก
อืม
พี่อะมาดูรอบสองแต่ก็ต้องยอมรับว่าพี่อะก็แบบว่าไม่ได้รู้เรื่องเขาลึกไงคือมาตามดูเป็นแบบว่าโมเมนต์เขามากกว่าอะไรเงี้ย
อืม อือฮึอือฮึ อืมอืม
ก็เลยจะติดภาพอย่างเงี้ยแหละว่าเออเขาก็น่ารักกันแบบนี้อยู่แล้วในคลิปนั้นนะแต่ไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรเยอะแต่ที่จริงแฟนคลับก็มาเล่าบ้างแล้วแหละแต่พูดตรงๆว่าก็มีลืมๆบ้าง
อื ม อืม อืมอืม
เข้าใจไหมแบบว่าเราก็ตามเยอะหลายคู่เนาะมันก็เลยต้องมาคอยอัปเดตเรื่อยๆไง
ใช่ ว่าเรื่องวายนี่มาเป็นร้อยคลิปแล้วนะ
เป็นร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็อย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคน
เอ อ
นั่นแหละก็ถือว่าตกยุ้ยได้อยู่นะมือใหม่ในการดู
ก็ได้ไป ก็ได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆก็คือดูคู่นี้จากที่ไม่เคยติดตามเลย ก็คือแบบว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่บอกเลยว่าแบบดูแล้วยิ้มตามได้ตลอดทั้งคลิป
ยูรู้จักปะ
อืมไม่
ไม่รู้จักเลยใช่ไหมเพิ่งรู้เลยใช่ไหม
ไม่เลย ขนาดซีรีส์ยังไม่รู้เลยใช
เนี่ยแหละค่ะทุกคนก็ถือว่านัดก็ใหม่ระดับหนึ่งแต่เจอยุ้ยที่ใหม่กว่าเข้าไป
่ อืม แต่ว่าเราเดาได้ด้วยแบบว่าฝ้ายโยโกะฝ้ายคนนี้ต้องเป็นพี่แน่นอนโยโกะต้องเป็นฝั่งนี้แน่นอน
ชัดมาก ใช่ชัดมากคือน่ารักมากทุกคนแล้วบอกเลยว่าแฟนคลับน่ารักมากเพราะว่าแฟนคลับ support น้องโดยการที่คอยทยอยส่งคลิปมาให้ตลอดื
เออ น่ารักน่ารัก อืม อ ม
ทีมงานเราเนี่ยแหละก็
อืมอืมอืม
คอยแบบ save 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 ซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็เป็นคลิปที่แฟนคลับส่งมาให้ที่จริงอ่ะก็มีเยอะกว่านี้แหละแต่บางคลิปมันก็ซ้ำๆเนาะมันก็พยายามดึงมาให้ไม่ซ้ำกันเพราะไม่ใช่แค่คนเดียวส่งไงหลายคนเลย
เออ อืม อืม อืม
ส่งมานะคะทุกคน
ใช่น่ารักน่ารักมากเลย
ใช่ก็ถือว่าเรามาทำ EP 2 ให้เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้มี
ใช่
EP 3 อีกก็มา
อืม
support แล้วก็ดูกันเยอะๆนะคะถ้ามีใครอยากเล่าอะไรอ่ะก็มาเล่าได้นะ
อืม ใช่
เผื่อยุ้ยจะช่วยนัดจำแบบคือพี่จำคนเดียวบางทีมันหลงลืมเข้าใจไหม
เออ อาจจะแบบว่าชื่อด้อมนี้ชื่ออะไรอย่างเงี้ยเออ
หรือน้องกำลังจะมีผลงานอะไรอีกหรืออะไรยังไงอ่ะมาเล่ามาเมาส์มอยได้เลยเต็มที่นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะคะ
อืมอืม อืม ใช่แล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
คอมเมนต์พูดคุยนะทุกคนถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเรานะคะถ้าชอบพวกเราอยาก
อืม
sub พวกเราก็ Super Thanks กันมาได้แล้วก็ถ้าอยากให้ดูคู่ไหนอีกโมเมนต์เนาะก็พิมพ์มาได้เลยไม่ใช่แค่ฝ้ายโยโกะนะ
อืม ใช่ อืมอืม
ฝ้ายโยโกะก็พิมพ์มาได้ว่าอยากให้ทำ EP 3
อืม
คู่อื่นชายชายหญิงหญิงพิมพ์มาได้อีก
อืม ใช
พิมพ์มาเลย่นะคะทุกคนพร้อมดูทุกคู่ค่ะไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะรอลุ้นว่าจะเป็นคู่ของใคร
ถูกต้อง อืม
โอเคคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย